สวัสดีค่ะ ข้าราชการไทยทั้งประเทศเลยนะคะ วันนี้มีข้าราชการสาวน้อย ซึ่งแต่ก่อนนี้ไม่น้อยค่ะ เธออายุ สี่สิบเก้า นะคะ แต่ว่าวัยของเธอนั้นนะใบหน้าเกินวัยไปเยอะมาก ข้าราชการทำงานเหนื่อยค่ะ ดร.เข้าใจและเห็นใจหัวอกข้าราชการไทยมากๆนะคะ เครียดจนแก่ เครียดจนตีนกามากระจายเลย หน้าก็ห้อยแล้วนะคะ และวันนี้เป็นตัวอย่างให้เป็นขวัญกำลังใจกับข้าราชการไทยทั้งประเทศ เมื่อพี่กัญญายอมที่จะร่วมบุญช่วยเหลือสังคมไทยของเราไม่ให้ผู้หญิงถูกหลอกอีกต่อไปนะคะ วันนี้ผ่านไปเพียง สี่สิบห้า วัน สวยขึ้นขนาดไหนจนเพื่อนร่วมงานที่อายุรุ่นเด็กกว่าแซวว่าไงต้องถามเจ้าตัวค่ะ แค่ สี่สิบ วันเองเท่านั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทำ Face Off เจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
จริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
ไม่โกหกนะ
ไม่โกหกค่ะ
ข้าราชการไทยเขารู้จักพี่นะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวถ้าเกิดเขามาทำแล้วเขาเจ็บแล้วพี่โดนนะคะ พี่กัญญา
ค่ะ จริงค่ะ เรื่องจริงค่ะ
มั่นใจที่จะตอบเขามันคือความจริงนะคะ
ค่ะ
ทำวันศุกร์วันจันทร์ไปทำงานได้เลยจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
ไม่ต้องลานะคะ
ค่ะ
หยุดพักเสาร์อาทิตย์แค่นั้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วไปทำงานได้เลยค่ะ และนี่ก็คือโชว์แผลให้ดูไปเลยค่ะ พี่ช่างภาพขานี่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 อยากรู้จังเลยว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยเขาชมกันว่าไงเขาทักกันไหม
ก็ทักค่ะ เขาบอกพี่ไปพี่ไปทำอะไรมา
ทักว่า อ๋อ
แลหน้าแบบตึงขึ้นน่ะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
อืมปลื้มเลยสิคะ
ค่ะ ปลื้มเลยค่ะ
แล้วเขาเห็นแผลไหมเอออยากรู้
ขอดูนะคะ ก็บอก
ค่ะ
อุ๊ย แผลนิดเดียวเอง
แผลนิดเดียวเอง
ค่ะ
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย เขาบอกไม่น่าเชื่อเลย
มันคือความปราณีต
ค่ะ ค่ะ
ฝีมืออันละเอียดอ่อนพิถีพิถันของศัลยแพทย์ของโครงการ Face Off ค่ะ ขอบอกได้เลยนะคะ หลายๆคนไปตัดไหมที่อื่นเขายังไม่รับตัดเลยค่ะ เขาบอกไหมเส้นเล็กมาก ทำไมแผลปราณีตเล็กขนาดนี้นะคะ เรื่องจริงค่ะ ภูมิใจแค่ไหนที่เราช่วยให้ผู้หญิงไม่ถูกหลอกแล้วจากวันนี้ไป
ภูมิใจมากเลยค่ะ
ได้บุญมากไหม
ได้บุญมากเลยค่ะ
ชอบไหม
ชอบค่ะ
โชว์หน้าเหี่ยวเนี่ยนะ
ค่ะ
โชว์หน้าเหี่ยวก่อนนะคะ แต่ได้รับรางวัลขนาดนี้ค่ะ เราดึงหน้าให้เธอสามส่วนนะคะ
ค่ะ
หางตาหางคิ้วค่ะ ส่วนแรกนะคะ เก็บถุงไขมันใต้ตาล่างให้ ดึงแก้ม ดึงร่องแก้ม ดึงมุมปากค่ะ แล้วก็ต้องมาดึงเหนียงด้วยค่ะ ส่วนที่สี่นะคะ โบนัสเพิ่มไปอีกเลยก็คือดึงคอด้วยค่ะ เราต้องกำจัดทุกอย่างที่เป็นส่วนเกิน อะไรเหี่ยวเอาออก อะไรเกินเนี่ย ตรงนี้ดูดออกให้ด้วยค่ะ ดูสิที่ไหนเขาจะทำให้เยอะขนาดเนี้ย ใช่ไหม
ค่ะ
เก็บเงินมาทั้งชีวิตต้องคุ้มค่าที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นข้าราชการนะคะ มาเลยค่ะ โครงการ Face Off by ด็อกเตอร์เซปิง ยินดีให้โอกาสช่วยเหลือให้ข้าราชการไทยทุกคนมีสิทธิ์ฝันเป็นจริงแบบพี่กัญญาคนนี้ค่ะ บอกลาอะไรดีคะ
บอกลาความแก่ค่ะบอก
แล้วอะไรอีกคะ
บอกลารอยตีนกาทุกอย่างนะคะ บอกลาหมดเลยค่ะ <chuckles>
ไม่เอาแล้วนะ
ไม่เอาแล้วค่ะไม่เอาแล้ว
ข้าราชการแก่ๆ ชื่อกัญญาอายุ สี่สิบเก้า ไม่มีแล้วค่ะ
ก็รู้สึกว่า เอ่อ มีความมั่นใจขึ้นหลังจากทำแล้วนะคะ ก็มีความมั่นใจขึ้นค่ะ ก็รู้สึกว่าอยากจะมองกระจก <chuckles> แต่ก่อนไม่ค่อยมองกระจกอะค่ะ แต่งหน้าแล้วมันก็เนียนดีค่ะ เนียนขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยค่ะ ก็อยากขอบคุณดอกเตอร์นะคะที่ให้โอกาสนะคะพี่ได้มาทำวันนี้ค่ะ ถ้าไม่มีมีด็อกเตอร์พี่คงไม่มีโอกาสนี้ค่ะค่ะ ขอบคุณด็อกเตอร์มากจริงๆค่ะ ฉลาดสวยต้องด็อกเตอร์เซปิงค่ะ